สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดป่าอาเจียงแล้วนะคะ มาแล้วค่ะ
ตัดขนมเลยพอดีเลย พี่ก็ลักอยู่พอดีเงี้ยน่ะ เออตัวเลย
ลงน้ำไหมจ๊ะ
ลงค่ะ เดี๋ยวก่อนค่ะเอาสู้ไปไว้ก่อนจ้ะ
เอาโซ่ไปไว้ก่อนนะคะ ตอนนี้อยู่ที่วัดป่าค่ะ ตรงกันข้ามกับ
อ่ะขนมเฮ้ยกันแน่
สุสานช้างนะคะ วันนี้
พี่ในก็ลักนี่ที่
โอ้ย อย่ามาใกล้หรอ <laughs> ไม่กล้าอยู่ใกล้เจ้ารถถังหรอกนะจ๊ะ ปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ อันนี้วันนี้จะมาผูกไว้ตรงนี้ค่ะ ร่มรื่นมากเลยนะคะนี่
ที่กัดพูดดิยังไม่ตัดกันเจียง
ร่มรื่นมากนะคะตรงนี้
ไอ้ลุ่มว่ะลุ่มโหกันในบ่อโบ้เนี่ย ฮะ นี่ตัวลุ่มไอ้เขาได้ไปโนพุทธเนี่ย เนาะไปโนพุทธไป
นี่ ปัดแล้ว
นี่ กระเพาะไม่ไงคือไอ้ที่ของปัดมวย มันก็กัดอยู่เลยดู
โอ้พระเองกูมากะที่ไอ้
อ๋อ
ไปปัด
ตาคนเมื่อกี้ใครไหม
ไอ้ที่เทิมเลย ก็ได้พูดเก่งจริง
เขาถามให้ฮะแต่ให้ไม่รู้ น้ำมอให้กว่า ถ้าไปเท่าในจะเกินให้หนึ่งโบ
อ๋อแต่ได้บีบนง
จ้ะเดี๋ยวถ่ายทางโน้นก็ได้
ไปปัดแล้วเออครับ
เนาะ
ไปปัด
คือน้อย ก็เบอร์คือเรียนเองคือบักหล่อ
เดินสำรวจป่านะคะ ทางโน้นเนาะไปหาเก็บเห็ดแล้วจ้ะ
เยอะเยอะเยอะพี่ด้วย
เออ
งานที่เลย
ได้ตัว อย่าไปอย่าไปอย่าไปเยอะเยอะเยอะ
หายไปในป่าแล้วค่ะ
เยอะจู
เยอะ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 ได้
ว่าทางลูกอยู่ด้านละเพียงที่ไหนที่ ตามมาบุญ
เมื่อกี้เขาเป็นอะไรกันอีก
เหลือยามไอ้สติ้งอยู่นี่ไอ้กับ
มาแล้วนุนาสอนมาแล้ว
ดิ้ง เออดูทำบัตรปลากันเจ้าดูถ่ายวิดีโอดูสัตว์อาเจียงตัวนี้เด้อเนี่ย ไปแต่ว่าเจียงนะว่าดีไปในอื่นไง
นาสอน
โอ้ย
จี
มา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  เยอะมามา
สัตว์อโดนยงลอย
มาเลยมา โอ้
สัตว์อโดนยงปล่อยแล้วพี่ เบี้ยไปเกินเดือนเลย
เยอะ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  มาเร็วมาเร็วมา มา มาแกเสียเลยมามามา มา แกเสียมาเราตามมา
ไอ้
มา
จ้า
บุญองด้วยเดินถือ
มา
เดี๋ยวชวนไปยำปากบองจานเอา
มา
พอกินอยู่มั้ง
เดินถือ โอ้ว่า
มา มา
ยำให้ที่แต่
มา
แกนคนนี้มุกแล้วเนาะ ตัวนี้เนาะ
มาอีตีเลย จัด เจอแล้ว มาเห็นไหม
เจอมา2-3 ที ในคอในกรูกรูตุ นี่ล่ะ ปิด ไปคอกรูกรูนี่นี่คอได้นี่นี่กล้องนี่
เดินอีกแล้ว
อีตีดูอาตีฮะ กินแล้วยืมแล้ว
ตรงนี้ตรงที่ผูกคุณแม่วงเดือนเนาะตอนแยกกับอ้วน <laughs> ตอนแยกกันใหม่ๆนะคะ
ว่าตั้งแต่เล็ก คือกลัวไปดูแบบคืออะไรไม่ก็เนี่ยเนาะว่ามือจำความสู
ผูกไว้ตรงนี้แหละค่ะ ตอนนี้กลับมาอยู่ด้วยกันอีกแล้ว
สังเกตไหมกู อาจารย์ความสูมันจริงว่าเด้ตีดู
ขอละ
เลื่อยขี้
น่าเรื่องเรื่อง
อีเป็นอาหารก็ไม่มานู่นดูดูอัพโปรวะดูอัพโปรโบไปอันนี้อันนี้ไป
จัด
วันปลงเนาะ
คือไปตีลง
เราครูว่าที่สมุยจ้าเตจำความสูเลย
ก อบตัวกอบคอขวากอบคอขวา จะไปตีมันเลยได้อยู่
มันก็ห้ามปันตุว่านู่นมาว่าโป
มาเร็วมา มา
เว้ยเฮ้ย
มาเร็วมามา
ที่เป็นตากรรมการไว้
มา มา
คนได้สิทธิ์นั้นอยู่นี่แล้วนะ
มา
แต่ว่าเวลานั้นเนี่ยอาทิตย์นั้น
มา
ว่าลงมาด้วยลงเลย
ยุงเยอะ
นี่คือไอ้ก็วิ่งเนาะ คือสปีกเขา
ไป
อยู่แล้วขัดเกียนนะพี่ ไม่ เอ๊ะ แล้วกูกลัวในนั้นนะยิงจะกูมาแล้วนะนี่ แล้วเลยโบ
เออ
เออสาความสาอาจารย์บนาไอ้คือพี่ล่ะ ใจประมาทไอ้
อุ้ยปูเลยจะงอนลงยี่มือไปปู ไปจากคุมเลย
บนาไอ้คือประมาทบนาคือพี่
โอ้
มาตัวมา ยิงเยอะจริง
ช้างเชือกนั้นน่ะนอนอีกแล้ว สร้อยทองอ่ะ <laughs> มาทีไรนอนทุกทีเลยสร้อยทอง
บัวบัว บัว โอ้ย โอ้ย เย้ ไม่นี่ ย ละไม่เนี่ยบีก็ตื่นเฮ้ย เล่นมา
โอ้ย
เล่นมา จ้ะ คือที่ใด คือ มาจากตัวหัว เนาะเฮ้ยคือก่อน คือ
ถึงวัดป่าแล้วนะคะนี่ <laughs> จกกันสัมผัสกันนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปเล่นน้ำโคลนนะคะ เล่นดินโคลนนะคะ <laughs> โอ้เจ้าของที่บ่ แล้วเจอกันคลิป เล่นดินโคลนนะคะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้ะ มาเป็นช่วงๆ มาเป็นตอนๆนะคะ <laughs> คุณเนี่ย เดี๋ยวเราจะพาไปเล่นน้ำโคลนกันนะคะ คลิปนี้จบแค่นี้ก่อนนะคะ